คุณผู้ชมครับหากพูดถึงเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับไม่ใช่เพียงแค่ความกลัวกับการติดโรคเท่านั้นครับแต่ว่าหากเรามีมาตรการต่างๆออกมาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเงินในกระเป๋า
แน่นอนค่ะเพราะว่าตอนที่มีโรคระบาดเนี่ย
เออ ครับ
ช่วงต้นรัฐบาลให้ความสำคัญกับการที่จะเอาชีวิตคนให้รอด ดังนั้นจึงมีความจำเป็น
อืม
ในการที่ต้องสั่งปิดธุรกิจบางอย่าง
ครับ
ห้างสรรพสินค้าปิดร้านทำผมร้านเสริมสวยปิดนะครับ
โดนหมด ครับ
fitness center ปิด
เออ
โรงนวดปิดนะครับ ผับบาร์คาราโอเกะปิด
ปิด
ร้านอาหารนั้นให้สั่งไปกินเท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะกินข้างในไม่ได้แล้วเวลาเปิดปิดก็สั้นมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นคือผู้ประกอบการก็รายได้ลดลง
อาเพราะปิดไง
ขณะเดียวกันลูกจ้างนั้นก็ถูกเลิกจ้าง
อืมไม่มีงานทำ
และบางคนนั้นเนี่ยถ้าไม่ถูกเลิกจ้างเงินเดือนก็ลดลง
แน่นอนครับ
เพราะรัฐบาลก็มองเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปกติ
อืม
ก็เลยต้องมีการเยียวยา
ใช่ครับ
การเยียวยาเนี่ยนะ มาพร้อมกับความฟื้นฟูนะฮะ การที่มีการเยียวยาด้วยการให้เงินให้ทองมาใช้เนี่ย
ครับ
มาตราสามสิบสามก็ได้
อาได้ใช่ครับ
มาตราสามสิบเก้าก็ได้
ได้ครับ
มาตราสี่สิบก็ได้
ใช่ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการก็ได้
ก็ได้
ได้ทั้งเงินที่ หัวละ สามพัน ถ้าเกิดมีลูกจ้างไม่เกินสองร้อยก็จะได้ หกแสน นะนี่ก็คือเป็นการเยียวยา ในขณะเดียวกันเนี่ยนอกเหนือจากการเยียวยาเพื่อให้มีเงินมีทองเหล่านี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ยังมีการช่วยที่จะมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วย
ใช่ครับ
มาเที่ยวด้วยกัน อา
<laughs> มาเที่ยว่ด้วยกันเออ
คือถ้าเราไม่คิดอยากจะไปเที่ยวแต่รัฐบาลช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอยากไปไหมล่ะ
โอ้ก็อยากไปเนาะมันลดเยอะไง
อ่า คนละครึ่ง
เออคนละครึ่ง
ถ้าเกิดคิดจะใช้จ่ายเนี่ย ลูกชิ้นไม้ละสิบบาทไม่อยากกินอ่ะ
อืมเหลือไหมล่ะ
แต่ตอนนี้เหลือห้าบาทกินไหม
นี่ถ้าไปต่อแม่ค้าแม่ค้าช่วงนี้เนาะมันโรคระบาดไม่มีเงินอะขอห้าบาทได้ไหม <chuckles> เขาก็ไม่ให้ไงใช่ไหมแต่อันนี้พอมีคนละครึ่งปุ๊บรัฐจ่ายให้กับผู้ประกอบการ
<laughs> เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดเงินสะพัดเพราะคนเนี่ยอยากใช้เงิน
ครับ ครับ
นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกธุรกิจใหญ่ๆหรือ เอส เอ็ม อี ก็ตาม ที่เขามีปัญหาสภาพคล่อง
ครับ
รัฐบาลก็มีเงินซอฟท์โลน
อืม
ให้กู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อทำให้เขาเนี่ยยังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้
ครับ อาหมุนสภาพคล่อง
สิ่งที่สำคัญที่รัฐบาลดูแลตรงนี้ก็คือว่า พยายามให้นายจ้างไม่เลิกจ้าง
อ๋อ ก็คือช่วยไง ช่วยลูกจ้าง
อา
ค่รับ
เพราะฉะนั้นเขาจึงมีเงินซอฟท์โลนให้นะก็คือว่ากู้ในลักษณะดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้เลี้ยงดูเหล่าบรรดาลูกจ้างต่อไป
ครับ ครับ
นะฮะ ส่วนในขณะเดียวกันเนี่ย คนที่ได้เงินเยียวยาไปแล้วเนี่ย หลายคนนะอาร์ตเขาไม่นั่งงอมืองอเท้านะ
อ๋อ ใช่ไง ไม่ใช่รอกินอย่างเดียว
เพราะว่าเงินที่เยียวยาที่ได้เนี่ยจะ
ครับ
สามพัน ห้าพัน หรือ เจ็ดพัน เลยก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ตอนนั้นนะครับ
มันก็ไม่เท่ากับที่เขาเคยหาทำมาหากินได้
ถูกต้องครับ
หลายคนก็มาเลือกอาชีพที่สอง
อืม
ในการที่จะทำแล้วก็ปรากฏว่า บางคนนะอาร์ต ไม่กลับไปอาชีพเดิม
<chuckles> ขอทำอาชีพ
เฮ้ย
ทำอาชีพตอนอยู่วิกฤตนะ
ไออาชีพใหม่ที่ตอนโควิดเนี่ยรายได้มันดีกว่าเดิมอีกไม่กลับไปเลย
<chuckles> ครับ เออ ครับ
อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ ไอ้การเยียวยาแล้วก็การฟื้นฟูเหล่านี้
ครับ
เขาบอกโอ้ยมันตกไปที่คนระดับล่างแล้วระดับบนได้อะไร นี่ระดับบนเขามี ยิ่งใช้ยิ่งได้
ยิ่งใช้ยิ่งได้เออ
อ่า อันนี้สำหรับคนรวยเลยนะ
ครับ
ให้ใช้เยอะๆเลยนะอ่า
ใช้เยอะเนี่ยเรื่องของภาษีนะตัวนี้
แล้วได้คืน เจ็ดพัน บาทอ่ะ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่า รัฐบาลให้คนมีรายได้ในการที่จะจับใช้สอย
อืม ครับ
รัฐบาลช่วยผ่อนคลายเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยการมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันเราชนะ
อืม
คนละครึ่ง
ครับ
รัฐบาลช่วยทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ด้วยซอฟท์โลนนะ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นการทำงานรัฐบาลแต่สิ่งที่รัฐบาลไม่มองข้ามเลยก็คือคนระดับล่าง
อืม
ตรึงราคาแก๊ส
อา ใช่ครับ ไม่ให้ขึ้น
ตรึงราคาน้ำมัน
ครับ
ช่วยเรื่องของค่าไฟค่าน้ำสำหรับครอบครัวที่ยากไร้ใช้ไฟไม่มากใช้น้ำไม่มากนะคะ
ครับ
แม่ค้าแม่ขายเรื่องแก๊สหุงต้มต่างๆนานารัฐบาลช่วยต่างๆนานาเหล่านี้เพื่อจะพยุงคนเราเนี่ย ให้ ปริมปริมน้ำอยู่ไม่ให้จมน้ำตาย
ครับ ใช่ครับ
รอวันที่เราจะกลับคืนสู่ปกติซึ่งบอกได้เลยว่าหนึ่งพฤษภาที่ผ่านมาเราเข้าใกล้ความเป็นปกติเข้าไปทุกที เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็มั่นใจได้ว่าเรากำลังจะกลับเข้าไปสู่สภาวะปกติไม่นานนี้แล้วเพราะว่าเมื่อเราเปิดเมืองปรากฏนักท่องเที่ยวมาจำนวนมาก
ตรึ มๆ ครับ <chuckles>
และจะทำให้ธุรกิจของเราเจริญได้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับได้มองเห็นเลยนะครับพอเกิดวิกฤตขึ้นมาแบบนี้ครับอย่างหนึ่งที่เห็นนะครับก็คือวิสัยทัศน์อันยาวไกลของรัฐบาลครับโดยนายกลุงตู่เนี่ยนะครับเป็นคนขับเคลื่อนนะครับเราทำให้เห็นเลยครับว่าในเรื่องของการเยียวยาในเรื่องของการช่วยเหลือไม่ว่าจะพี่น้องประชาชนในระดับไหนครับก็ถือได้ว่าเราผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนั้นมาได้อย่างแน่นอนครับ